สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องน้องออยนะคะ วันนี้นะคะออยจะมาเล่าประสบการณ์หนีออกจากบ้านตอนอายุ 16 ปีนะคะทุกคน ออยก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าที่ออยไม่ได้ลงคลิปนะ เป็นเพราะว่าออยอะโทรศัพท์เสียนะคะทุกคน ออยเนี่ยวิ่งงาน แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฝนตกพอดี แล้วโทรศัพท์ออยมันก็โดนน้ำโทรศัพท์พังเลยทุกคน โกรธมาก เขาไม่รับผิดชอบอะไรเลย ซึ่งมันแล้วแต่ค่ายนะคะทุกคน บางค่ายเขาจะรับผิดชอบ บางค่ายเขาจะไม่รับผิดชอบอะไรเลย โอเค เรามาเล่ากันต่อเลย ตอนนี้ออยอายุ 19 ปี ออยก็ไม่ได้เรียนแล้ว แล้วก็ทำงานแล้วนะคะ ออยก็จะมาเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆฟังนะคะกำลังติดแฟนหรือว่าคิดวางแผนที่กำลังจะหนี อยากให้ฟังตรงนี้ก่อน เพราะว่าการหนีไปแต่ละครั้งเราไม่ได้โชคดีเสมอไปนะคะทุกคน เล่าย้อนไปเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ออยอยู่จังหวัดสงขลา แล้วปัจจุบันออยก็ยังอยู่จังหวัดสงขลานะคะทุกคน ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงอายุ 15-16 ปี หาที่เรียนเพื่อที่จะเรียนต่อม.4 หรือเรียนสายอาชีพ ออยที่เลือกจะเรียนสายอาชีพเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะ หลังจากออยเริ่มเรียนสายอาชีพไปได้สักพักหนึ่งประมาณครึ่งเทอมนะคะทุกคน ออยก็เริ่มดื้อเริ่มซน จากที่เป็นคนที่ขี้โกหกอยู่แล้วก็เริ่มขี้โกหกมากกว่าเดิมนะคะทุกคน เราไม่ควรจะโกหกต่อให้เป็นเด็กต่อให้เป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ควรจะโกหกนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่เราจะบอกความจริงแล้วออยก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าห้ามเอาไปทำตามเด็ดขาดเรื่องที่ออยเล่านะคะ นี่เป็นเรื่องเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะ ทุกคนไม่ควรไปทำตามเด็ดขาด เด็กๆควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ครึ่งเทอมต่อมาเกือบจะขึ้นเทอม2ออยเนี่ยมีแฟนแล้วออยก็ขอตั้งชื่อแฟนคนนี้ว่าอีกานะคะทุกคนอีกาเป็นเด็กกรุงเทพแล้วก็มาเรียนที่นี่ออยกับเขาก็มาเจอกันก็คือออยขึ้นปวช1เทอม2แล้วเริ่มไม่เรียนเริ่มโดดเริ่มหนีเพื่อที่จะแบบไปอยู่กับอีกานะคะ กลายเป็นว่าอีกาเนี่ยตกเรียนไม่ผ่านงานติดรอติดศูนย์เยอะมาก แต่ออยไม่ติดเพราะฉันส่งงานไงฉันถึงฉันจะหนีไปแต่ฉันก็ส่งงานนะคะทุกคนถึงเราจะไม่เรียนถึงเราจะไม่เรียนรู้อะไรเลยแต่เราควรทำงานทุกงานที่ครูสั่งส่งนะคะอีกาต้องกลับกรุงเทพเพราะว่าเรียนไม่ไหวแล้วค่ะออยเลยมีความคิดที่อยากจะหนีไปนะคะมันคือรักแรกของเราเรารู้สึกว่าลุ่มหลงเราลุ่มหลงเขามากเราไม่เคยเจอความรักที่แบบว่าเราต้องอยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้นะคะแต่ว่าการหนีไปครั้งนี้ของออยนะคะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดนะคะออยเนี่ยก็ยังเรียนอยู่แล้วก็แบบเริ่มเศร้าเพราะแบบ แฟนเรากลับกรุงเทพอะไรแบบนี้เราก็เริ่มเศร้าเริ่มแบบอยากจะตามเขาไปแล้วมันเป็นช่วงปิดเทอมพอดีออยก็ไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งจนเปิดเทอมเลยนะคะออยก็ใช้กินจนหมดเพราะว่าเป็นคนที่ใช้ตังค์เก่งมากก็เลยไม่มีตังค์พอที่จะขึ้นไปกรุงเทพนะคะทุกคนอีกาก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเหมือนเขาพยายามจะยุยวนชวนให้เราขึ้นไปที่กรุงเทพนะคะแบบมาอยู่ด้วยกันไหมอยู่ที่กรุงเทพไม่ต้องสนใจใครเปิดเทอมปุ๊บเหมือนเขาจัดกิจกรรมโรงเรียนแต่ละสาขาก็จะมาโชว์ความสามารถของตัวเองกันซึ่งวันนั้นเป็นวันจันทร์พอดีออยก็เลยพยายามจะหลบหนีออกจากโรงเรียนก็คือพยายามจะโดดเรียนอีกนั่นแหละ แต่ว่ายามเนี่ยเขากักไว้ส่วนมากจะเดินออกได้เลยแต่วันไหนที่ว่ามีกิจกรรมโรงเรียนยามจะไม่ให้ออกเด็ดขาดเลยนะคะออยก็เลยใช้วิธีไปหาครูแล้วก็บอกครูว่าออยเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าขอกลับบ้านได้ไหมครูเขาไม่ให้กลับออยก็แบบ คือ หนูเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะครูขอไปโรงพยาบาลได้ไหมหนูว่าจะไปลองหาหมอดูให้หมอตรวจดูอะค่ะครูแล้วฉันก็ร้องไห้เว้ยคือแบบฉันเสแสร้งครูเหมือนใจอ่อนครูเขาก็พาไปโรงพยาบาลจิตเวชเลยออยเข้าโรงพยาบาลจิตเวชเลยนะคะทุกคนนี่เรื่องจริงพอออยเข้าโรงพยาบาลจิตเวชนะคะเขาก็จะมีการถามว่าเป็นอาการเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงแต่ว่าไม่ได้เข้ารับการตรวจจากหมอนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยออยยังอายุไม่ถึง18ปีอายุแค่16ขวบเองต้องให้หมอเด็กตรวจโดยเฉพาะเลยนะคะแต่ว่าต้องมาตรวจเฉพาะวันพุธเท่านั้นครูหนูขอกลับบ้านได้ไหมคือหนูไม่ไหวแล้วหนูอยากจะพักผ่อนครูเขาก็เลยพาฉันไปส่งถึงบ้านเลยนะคะทุกคน พอฉันถึงบ้านปุ๊บฉันรีบเอาเสื้อผ้ากอบใส่กระเป๋าบุ้งบุ้งบุ้งเลยเพราะเดี๋ยวเลยแล้วก็เป็นการเขียนจดหมายคือแบบว่าคือฉันพร้อมที่จะหนีมากตอนนั้นคือแบบฉันเขียนจดหมายหนูขอโทษนะแม่ที่หนูหนีไปอย่างนั้นอย่างนี้คือออยเขียนเสร็จปุ๊บ ออยก็รีบแปะไว้ที่หน้าประตูห้องของแม่แล้วออยก็หนีไปเลยนะคะทุกคนอีกาโอนเงินมาให้ออย 1,200 บาทนะคะทุกคนเพื่อให้ออยนั่งรถจากสงขลาไปกรุงเทพนะคะทุกคนระยะเวลาการเดินทาง12ชั่วโมงคือตอน3โมงจนถึง6โมงเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะทุกคนพอกดเงินเสร็จออยก็นั่งรถ2แถวไปลงที่ขนส่งบขส.สงขลาซื้อตั๋ว800บาทขึ้นรถทัวร์แล้วปุ๊บทุกคนคือแบบลุมโทรออยก็ไล่บล็อกสาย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 เพราะเขาเป็นห่วงมากกลุ่มเพื่อนอ่ะเข้าใจว่าออยอ่ะจะฆ่าตัวตายแต่กลุ่มแม่เขารู้แล้วว่าออยกำลังจะหนีออยก็พยายามอธิบายให้เพื่อนฟังว่าฉันก็ขึ้นรถทัวร์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยกำลังจะหนีไปแล้วเพื่อนก็เลยให้กำลังใจก็บอกว่านั้นก็แล้วแต่เราเลือกดีๆคิดดีๆคิดให้เยอะๆสุดท้ายแล้วออยก็ตัดสินใจก็คือหนีไปนะคะทุกคนแต่เป็นการหนีที่ยังติดต่อกับแม่เพราะเขาจะได้รู้ว่าออยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะไม่มีใครมาตามออยกลับตอนที่ออยนั่งอยู่บนรถทัวร์บอกเลยว่าทั้งร้องไห้ทั้งดีใจแล้วก็ร้องไห้แล้วก็ดีใจทุกอย่างมันปนเปกันไปหมดเลยนะออยหนีไปก็จริงแต่ออยไม่ได้ไปอยู่กับแฟนเลยนะคะวันแรกที่กรุงเทพแม่ของออยนะคะมีพี่สาวแล้วพี่สาวของแม่นั้นเขาก็มีลูกสาวออยขอตั้งชื่อว่ากอไก่แล้วกันพี่กอเนี่ยติดต่อมาหาออยแบบรีบติดต่อมาเลยอ่ะเพราะว่าออยกำลังจะถึงกรุงเทพแล้วตอนนั้นประมาณตี 3ตี 4ได้เขาก็ติดต่อมาว่าถ้าลงที่กรุงเทพแล้วอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเขาไปรับจะพาออยไปดูแลเองคือแม่ออยเนี่ยฝากให้พี่กอดูแลออยนะคะตอนนั้นคือออยบอกตรงๆเลยนะคะว่าที่บ้านออยเนี่ยเป็นคนหัวโบราณเขาจะชอบบังคับลูกให้อยู่ในกรอบทุกอย่างต้องอยู่ในกรอบของแม่ต้องอยู่ในสายตาของแม่เท่านั้นนะซึ่งออยทำให้ออยอะรู้สึกอึดอัดและออยก็อยากมีอิสระเลยหนีไปนะคะทุกคน แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะ เด็กๆไม่ควรทำตามเด็ดขาด แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ออยจะมาเล่าว่าอุปสรรคที่อยู่ที่กรุงเทพเป็นยังไงบ้าง 1 ปีออยไปอยู่ที่กรุงเทพ ทุกคนอาจจะแบบมีประสบการณ์ไม่เหมือนกัน แต่ออยมีประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ออยจะมาเล่านะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนที่ออยอยู่กรุงเทพนะคะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคลิปหน้า